ยัง ลง มันยังเห็นเรื่องของความว่างอะไรต่างๆเนี่ยเห็นจากจิตของเรานี่แหละ เห็นความว่างเห็นอะไรต่างๆตรงเนี้ยนะ ก็คือสภาวะพรหมนั่นแหละนะ ก็คือยังสภาวะพรหมที่ ยังเห็น ทีนี้วิธีการที่เราจะพิจารณาต่อก็คือ เห็นมันไป เฉยๆแล้วไม่ต้องปรุงแต่งต่อ นะ อย่าไปปรุงแต่งมันต่อเห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละ คือเรื่องของสภาวะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น มนุษย์ เทพเทวดาพรหมทั้งหลาย ก็ ยังอยู่ใน สังสารวัฏเนี่ยนะยังอยู่ใน พรหมเนี่ยก็ยังต้องนะมายังต้องมาเกิดอีกใช่ไหม แล้วก็ คือพรหมนี่ก็ยังเหมือน มันก็คือเหมือนมนุษย์นี่นะเหมือนเทพเทวดาทั้งหลายนั่นแหละนะ เทวดานี่ก็ จะมีอิจฉามีอะไรกันเหมือนเดิมเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันน้อยมากๆมันเบาบางมากๆนะแล้วมันมีเป็นขณะขณะกันนั่นเอง อันนี้เล่าให้ฟังเรื่องของสภาวะเรื่องของพรหมนะ ในภพภูมินั้นๆนั้นๆอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าของเราเนี่ย สภาวะพรหมตรงเนี้ยถือว่าสภาวะที่ดีมากๆแล้วนะ สภาวะดีมากแล้วก็ มัน เราพร้อมที่จะต้องพัฒนาไปแต่ตรงเนี้ยถ้าคนไม่เข้าใจมันจะติด การติดตรงเนี้ย มัน ในการทำสมาธิเนี่ยมันจะมีติดก็เรียกว่า ไม่ติดเพ่งก็ติดว่างไม่ติดว่างก็ติด เดี๋ยวนะติดเพ่งติดว่าง ติดสงบเนี่ย คือบางที บางคนอ่ะพอ คำว่าติดเพ่งเนี่ยหมายถึงว่า คือเพ่ง หมายว่าเรานั่งสมาธิแล้วเรา ต้องการให้โรคอะไรเราหายไปสักโรคหนึ่งสมมตินะเราเจ็บท้องอยู่เงี้ยปวดท้องอยู่เราเพ่งไปที่ท้องเพ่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 งจนกระทั่งท้องมันหายเนี่ยนะ ก็คือว่าการเพ่งเนี่ยมันเป็นการที่เอาชนะมาได้ถ้ามันหายไปมันก็จะสงบใช่ไหม เพ่งกับสงบเนี่ยมันเป็นพี่น้องๆกันอยู่นะ คือพอเพ่งแล้วมันหายไปเนี่ยมันก็สงบใช่ไหม พอสงบนี่เราก็ติดสงบละนิ่ง ใช่ไหม ทีนี้มันก็มีติดเพ่งติดสงบติดว่าง อันนี้ ของคุณ
สุรัสวดี
สุรสุรีนี่ก็ ติดว่าง
ติดว่าง
จะติดว่างแล้วนะระวัง ระวังอย่าไปติด ก็ ไม่ต้องไปติด เพราะความว่างเนี่ยมันก็ เนี่ยมันก็เกิดดับใช่ไหมล่ะ ว่างแล้วมันก็ไม่ว่างไอ้ตรงเนี้ยมันคือมันยังไม่ใช่สภาวะที่มัน ใช่แต่ว่า สภาวะเนี่ยนะ อันเนี้ยเป็นเทคนิคเลยนะ สำหรับทุกๆคนที่ได้ด้วยนะมีใครที่ มีสภาวะแบบนี้นะเป็นสภาวะที่โปรแกรมได้ดีมากๆ
ครูคะหนูขอเพิ่มเติมอีกข้อหนึ่งนะคะขออนุญาต
เดี๋ยว
หนูยังไม่ได้ทำเครื่องแต่ว่าวันนี้
อันเนี้ยเดี๋ยว อันนี้เป็นไฮไลท์ก่อน
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้เป็นไฮไลท์ก่อนนะ
อ่า
สภาวะเนี้ยเป็นสภาวะที่โปรแกรมได้ดีที่สุด เพราะว่าจิตมันว่างที่สุดคือมันเป็นพรหมแล้ว
เออ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้
ระดับพรหม อ่ะต่อ
ค่ะ เพราะว่า ค่ะหนูก็จะได้เงินก้อน6 ล้านกว่าค่ะ
ว้าว
ใจมาก
อ้าวสาธุได้บุญ
นี่แหละ
เดี๋ยวขออนุญาตให้เพื่อน
ค่ะน้องก็ทำเรื่องมาให้วันนี้เลยค่ะหนูแบบ
ขอ อนุญาตให้เพื่อนน้องกุศลหน่อยได้ไหมเอาเพื่อนน้องกุศลกับคุณสุรัตน์สวดีหน่อยเด้อ
งง
น้องกุศลไป
อ่า
เนี่ย
ต้องให้คนอื่นเ
ก็
ดีด้วยเจ้าค่ะ
ขารู้ว่าว่างแบบเนี้ยถูก
ก็คือสภาวะของว่างสภาวะของพรหมคือมันว่างๆเนี่ยมันก็ไม่ว่างจากที่ความคิดปรุงแต่งนะแต่มันว่างจากตัวตนทั้งคือมันเหมือนกับว่า ตัวเราหายไปอย่างเงี้ย สภาวะเนี่ยเป็นสภาวะที่โปรแกรมได้ดีนะ มันจะโปรแกรมหรืออะไรต่างๆ MSR อะไรต่างๆทำได้ดีมากๆแล้วมันก็จะได้ นั่นแหละเหมือนกับคุณ
สุรัตน์สวดี
สุรสวดีนี่แหละนะที่เขาได้อะไรต่างๆของเขาเนี่ยนะเนี่ยแหละสภาวะตรงนี้แหละนะเมื่อกี้มาเซอร์ยังไม่ทันพูดเลยนะ
อ่าอ่าอ่า เออเออ
พูดยังไม่ทันจบ
ใส่
เอาทุกคนถ้าใคร ถ้าว่างได้ขนาดนี้ก็โปรแกรมเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะกราบนอบน้อมค่ะคุณพ่อใหญ่
เอาดีงามดีงาม
มา ไหมเนี่ยพรุ่งนี้มาป่ะพรุ่งนี้มาไหม
มาค่ะมาค่ะ
อ่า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 โอเคโอเคโอเค
ค่ะ พร้อมสี่ท่านนะคะ
โอ้ยถ้างั้นเธอก็สงสัยหก หกสี่เป็นเท่าไหร่28 80โอ้ยยินดีด้วย <laughs> ยินดีด้วยยินดีด้วยอ่ะทุกคนน้องกุศลกับคุณสุรัตน์สวัสดีค่ะ
ค่ะแต่หนูจะไปสายเลยนะคะพ่อครู
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคไม่เป็นไรช้าก็ไม่เป็นไรมามา
คุณสวัสดีค่ะ
อ่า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 
ค่ะ
อ่ะมีใครต่อเลย
อ่ะเอามาต่อเลยค่ะ